Subscribe.
เอาละครับ มีอ่าบีสโอเคบีสได้ น่า Nice แป๊บหนึ่งสวัสดีครับ What the fuck fuck น้องหัวฟ้าเห็นแล้ว Nice เขาเปิดสวยอ่ะ เราแหมเปิดไม่ค่อยสวย Holy crap โอ้ damn very nice ผมจะแอร์โกตามพี่แกก็ทำไม่ได้ อืม นั่นแบบ โว้ come on เอ่อ like what ผมพลาดคลีอ่ะ โอเคดีขึ้น ดีขึ้นจริงเมื่อกี้ เออ เนี่ยพอผมจะแบบเอ่อ โอ้ว้าย พยายามจะโดดโดดสวนแต่โดดไม่โดนนักที อืม หรือว่าเป็นที่ปิงเขาด้วยอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็อะไรมากไม่ได้ครับ โอ้ยไม่ได้ดึงยาวเลย เดี๋ยวลดเลือดเขาก่อนตอนนี้ โอ้ไม่โลภโน่เกือบแล้วโลภแล้วโลภเมื่อกี้ ถ้าตัวเทมแตกแล้วไม่มีเอ่อยาพวกยาวิ่งเร็วยาสเต็งในฮอตบาร์นี้ลำบากเลย ลำบากแน่ๆเนี่ยความหิวเป็นเหตุได้นะฮะ โอ้ come on no god นั่นนะครับความหิวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่แกก็เลือดน้อยเหมือนกันอะ อย่ายืมมาก่อนอย่ายืมก่อน Please โอ้นั้นน่าจะเจ็บ เอาว้าวแป๊บนึง ตื้อตื้อ Come on โอ้ย นาย Come on เหมือนกันผมเอ้ย จะไปเตะกันทำไม เกือบแตก เกมโหมดทำลายมือครับบอกเลยเกมโหมดนี้ เรียกได้ว่าตีจนกล้ามมือกล้ามมือขึ้นนะ น่าย ผมก็เกือบพังเหมือนกันเกาะ แต่ว่าขึ้นเลยนะกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมือแบบพัฒนา โอ้โห มันยังจะพลาดอีก โอ้ what the holy แป๊บนึง โอ้ Come on ผมต้องชนะให้ได้สิแป๊บหนึ่ง ฮ่าฮ่าคิดถึงคิดว่าของผมจะบั๊กนะสิ ไม่หรอกวะ ผมให้แค่สี่ป้าย โอ้ไม่